ชาวพุทธในศรีลังกาตระหนักเสมอว่า พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้ว ไม่อาจดลบันดาลสิ่งใดให้ มีเพียงคำสอนอันล้ำค่าที่พระองค์ทรงชี้ทางให้ดำเนินรอยตาม ชาวศรีลังกาจึงปฏิเสธเครื่องรางของขลัง การห้อยพระเครื่อง ปฏิเสธพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ กระทำเพียงการสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้า วิถีพุทธของชาวศรีลังกาคือการน้อมนำพระธรรมคำสอนมาปฏิบัติจนเกิดผล ส่งเสริมการทำงานของพระสงฆ์และถวายพุทธบูชาต่อสิ่งแทนองค์พระพุทธเจ้า สิ่งแทนองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของทั้งประเทศก็คือ ต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้า พุทธบูชาเป็นกิจวัตรเดียวของชาวพุทธศรีลังกา ในรูปแบบพิธีกรรมที่พบเห็นได้ทั่วเกาะลังกา การถวายพุทธบูชาต่อต้นโพธิ์ด้วยดอกไม้และน้ำเสมือนเป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เมื่อครั้งยังทรงพระชนชีพ โดยเฉพาะพระศรีมหาโพธิ์แห่งอนุราชปุระ ซึ่งกำเนิดจากหน่อของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประทับของพระพุทธเจ้าในยามตรัสรู้ณพุทธคยาประเทศอินเดีย